R A N G E R Ranger R A N G E R Ranger กำลังมา You and me Yes we are พวกเรานี่ชอบคิดชอบค้นหา Go go here we go ไปลุยกันไปไม่รอช้า STEM โลกนี้ได้ไว้ให้ละลา Kid Ranger พวกเราชอบคิด Kid Ranger เราชอบค้นหา Kid Ranger มาลุยกันไป ลุยกันไปไม่รอช้า Kid Ranger มาพวกเรา Kid Ranger อย่ารอช้า Kid Ranger ไปด้วยกัน Kid Ranger
สวัสดีค่ะ นี่คือรายการ Kid Ranger ปฏิบัติการเด็กช่างคิ
ปฏิบัติการเด็กช่างคิด
ด
พี่โตและน้องๆเหล่า Ranger
แพนค่ะ วิวค่ะ
กันน้ำครับ
มุ้งมิ้งค่ะ
ตอนนี้พวกเรากำลังล่องเรืออยู่ที่กลางแม่น้ำซองกาเลียอำเภอสังขละบุรี จังหวัดกาญจนบุรี
เย้
เพื่อที่จะมาดูความยิ่งใหญ่ของสะพานไม้ ซึ่งยาวที่สุดในประเทศอยู่ข้างบนเรานี่เอง อยากดูกันไหม ไปนั้นเราขึ้นไปดูกันใกล้ๆดีกว่า เลย
มากเลย
เอ๊ะ แต่ผมก็สงสัยนะว่าใครเป็นคนสร้างสะพานไม้แห่งนี้ถึงได้สวยขนาดนี้นะครับ
นั่นน่ะสิ
ใช่ค่ะ ใช่ แล้วสะพานนี้ยาวกี่เมตรล่ะคะ
โอ้โห
คง
ยาวมาก
นั่นน่ะสิ
และที่นี่เนี่ยสร้างมากี่ปีแล้วเหรอคะ
โอ้โหยากมากเลยคำถามเนี้ย
แล้วก็ใช้เวลาสร้างกี่ปีเหรอคะ
โอ้โห แหมน้องๆ เห็นความยิ่งใหญ่ของสะพานมอญเนี่ยคำถามผุดๆขึ้นมากันเต็มเลยนะ พี่โต๊ดเองก็สงสัยเหมือนกัน เลยคิดว่าจะหาคำตอบเรื่องนี้จากผู้รู้ดีกว่า ไป
ไปกันเลยแล้ว
สะพานไม้ที่ยิ่งใหญ่แห่งนี้มีชื่อว่าสะพานอุตมานุสรณ์หรือที่เราเรียกกันว่าสะพานมอญเป็นสะพานไม้ที่ยาวที่สุดในประเทศไทยและยาวเป็นอันดับที่2ของโลกโดยหลวงพ่ออุตมะเจ้าอาวาสวัดวังวิเวการามเป็นผู้ริเริ่มและด้วยศรัทธาของชาวบ้านและชาวมอญจึงช่วยกันสร้างสะพานแห่งมิตรภาพนี้ได้สำเร็จจนกลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ธรรมชาติและวัฒนธรรมเชื่อมประสานกันอย่างยิ่งใหญ่และสวยงาม
พี่อรัญญาเป็นเลขานุการนายกเทศมนตรีตำบลวังกะ และเป็นผู้ที่จะมาเผยความลับของสะพานมอญที่ยิ่งใหญ่ให้เราฟังในวันนี้
สะพานนี้หลวงพ่อจะสร้างด้วยไม้ทั้งหมด แล้วก็ใช้ช่างมอญเป็นคนสร้าง แต่การสร้างสะพานของหลวงพ่อไม่มีแปลนนะคะ ท่านนึกยังไงท่านก็จะสร้างแบบนั้น
น่าสนใจนะเฮ้ย
เข้าไปดูกันไหม
ไป
เราไปดูดีกว่าไป
ค่ะไปค่ะ
เอาเลยค่ะ เชิญเลยค่ะ
นี่
พี่อรัญญาเล่าให้ฟังว่าในการสร้างสะพานไม้ที่ยิ่งใหญ่ขนาดนี้ ใช้แค่ปั้นจั่นช่วยตอกเสาสะพานลงในแม่น้ำและพลังสามัคคีจากแรงงานชาวบ้านเท่านั้น ไม่ได้ใช้เครื่องจักรใหญ่ๆมาช่วยเลย เรื่องจริงเหรอเนี่ย
การต่อเสาเขาจะเป็นแบบนี้
ต่อเสาเหรอฮะ
ใช่เนี่ยค่ะ เสาเนี่ยเขาจะวัดให้ใกล้เคียงกัน แล้วเขาก็จะตัดให้เฉียง เพื่อที่จะประกบได้ให้มันเป็นเนื้อเดียวกันนะ
คือดูเผินๆคือแบบเสาเดียวกัน
มันเหมือนอันเดียวกันเลยค่ะ
ใช่ไหม
การสร้างสะพานอันนี้เราไม่ได้ใช้เครื่องจักรนะคะ เราใช้แรงคนล้วนๆใช่ค่ะ
สุดยอด
เนี่ยตัวน็อตก็เหมือนกัน เวลาเราเจาะเราก็ใช้ตัวเจาะค่ะหมุนเอาค่ะ ใช่
ต่อเกือบหมดเลยเนาะ
ต่อเกือบทุกต้นนะคะ
เกือบทุกต้นเลยเนาะ
ทุกต้นที่ต้องต่อเพราะไม่มีต้นไหนที่แบบ
ว่า ไหนที่มันยาว
ยาว
สูงขนาดนี้ไม่มี
ขนาดนั้นใช่ไหม เพราะว่าต้องปักลงไปในดินอีกเยอะใช่ไหมฮะ
ไม่มีค่ะ ใช่ค่ะเพราะว่าต้นไม้ทุกต้นเนี่ยเราได้มาจากไม้ที่จมน้ำไปแล้วเราไม่ได้ไปตัดในต้น
โอ้
คือเราไม่ได้ทำลายป่าเราไม่ได้ทำลายป่าไม้ที่มาจากน้ำท่วมทั้งหมดค่ะ
ก็ไปเก็บมาเหรอคะ ก็ไม่ต้องทำลายธรรมชาติเยอะ
ไม่ต้อง
เนาะโหดีมากเลยเนี่ยแจ๋ว
เลย ถ้าเราได้ใช้ประโยชน์ไม้ก็จะไม่เสีย อันนี้เป็นกุศโลบายของหลวงพ่ออุตตมะด้วยค่ะ
ว้า วดีจังเลยอีกทีนึง
ค่ะ หนึ่งสองสาม
เอ้ยโอ้โหสุดยอดอีกทีนึงอีกทีนึงอ่ะไม่ได้แล้ว
เริ่มจากต่อเสาไม้ เป็นข้อต่อรูปตัว L ด้วยน็อต ให้เสาไม้ยาวสูงพ้นระดับน้ำ แล้วตอกเสาไว้3เสา เป็นแนวยาวข้ามแม่น้ำ จากนั้นก็วางคาน แล้วไม้ค้ำยัน ให้ฐานสะพานแข็งแรง ปูไม้ด้านบนทำเป็นทางเดิน แล้วทำแผงกั้นขอบสะพาน เป็นขั้นตอนสุดท้าย จนกลายเป็นสะพานไม้ที่แข็งแรง และมีความยาวถึง 850 เมตร
ใหญ่มากเลยเนี่ยเป็นล้านๆตัวเลยเชื่อปะ
พี่อรัญญาคะ
เชื่อค่ะเชื่อค่ะ
แล้วสะพานนี้ค่ะ สามารถรับน้ำหนักคนได้กี่คนนะคะ
1,000 ถึง 1,500 คนค่ะ
โอ้โห
รับน้ำหนักคนได้เยอะมากค่ะ
เยอะมาก
โอ้
เยอะค่ะ
แข็งแรงมากใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ คือเราจะใช้คาน เนี่ยข้างบนเห็นไหมคะ
ครับ
ก็คือจะมีคานตลอด
ใช่ค่ะเราก็จะทำคานให้แข็งแรงตอกสองข้างด้วยนะคะ
อ๋อ สองข้างด้วยใช่ไหมฮะ
สองข้างด้วยค่ะ
โอ้
ตอกเป็นสามเหลี่ยมอะค่ะ
โอ้ แล้วใช้ไม้อะไรสร้างล่ะคะ
ส่วนมากจะเป็นไม้แดงค่ะเพราะว่าไม้แดงจะทนแดดทนฝนทนน้ำค่ะเพราะมันอยู่ในน้ำมันจะไม่ผุไม่อะไรค่ะ
ทนน้ำ โอ
มัน้เป็นไม้เนื้อแข็งค่ะ
ยสุดยอดมากเลยนะไม้แดง
ใช่
นั่น
ที่เห็นนะคะ
พูดอย่างเดียวคงไม่เห็นภาพใช่ไหมน้องๆอ่ะ
ใช่ใช่
น้องๆอยากจะลองต่อสะพานจำลองไหม งั้นไปต่อกันเลยดีกว่า
ไปเลย
ไประวังนะ ไงดีครับ
นี่นะคะ อันนี้เราจะทำเสาค่ะ
เริ่มจากตั้งเสาหลักก่อน จากนั้นก็วางคานลงไป เราใช้เคเบิลไทมัดคานให้แน่นกับเสา แต่สะพานจริงจะใช้ตะปูหรือน็อต จากนั้นก็วางคานด้านล่างก่อน
และตรงกลางด้วยนะ
อ้าวข้างบนเลยค่ะ
แล้ววางคานด้านบนลงไป
ใกล้จะได้แล้ว
นี่เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้ว
เอาละ
เพิ่มความแข็งแรงโดยใช้ไม้ไขว้เป็นกากบาท ช่วยกระจายแรงในแต่ละเสา และปักไม้ค้ำยันไว้ข้างๆ ทำให้สะพานแข็งแรงไม่บิดหรือแอ่นแบบนี้ไง
เอาไม้มาลูกเดี๋ยวจะได้ปูพื้นค่ะ
นี่ปูพื้นแล้ว
นี่ปูพื้นแล้วอายิบเลยค่ะ
วางสับวางอะครับ
สปังก็ได้ค่ะเพราะว่าเรามันต้องเปิดช่องอยู่แล้วค่ะ
อ๋อต้องมีช่องด้วย
ใช่ใช่ต้องมีช่องอยู่แล้วค่ะ
ต้องมีช่องไว้ทำไมเหรอคะ
คือห้ามติดกันมากเวลาติดเวลาฝนตกอ่ะมันไม่ลงพื้นมันจะค้างอยู่
อ๋อน้ำไม่ระบาย
ใช่ค่ะน้ำก็จะค้างอยู่ข้างบนนะคะอันไหนที่ห่างมากเราก็อย่าให้มันห่างมากค่ะให้มันเท่าๆกันถ้าไม่เท่ากันเวลาเราเดินไปเนี่ย
เราก็จะแบบ
รองเท้าเราก็จะลอดลงไปได้ค่ะ
ตกลง
ต้องมีคานนะคะ
วางทาบอย่างนี้ได้ปะคะ
ได้ทำให้ทางเดินนะคะเพราะว่ามันจะมีไม้
งั้น วางพาดไว้เลย
ใช่ค่ะแล้วก็เรียง
พลาดไม่ได้ เรียบร้อยไหม
ได้แล้ว
ต่อไปเราจะเอาหินมาทดสอบสะพานเราดีไหม
ดี
เฮ้ยลุ้น โอ้ยน่าจังเล
หนักมาก
ก้อนมาเลยอ่ะจะ
ย
วางได้ไหมคะ
รอดไปเนี่ย
เอ๊ะจะวางมุมไหนดีนะ
อุ้ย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 คนเครน
สุดยอด
ลองโยกลงไป
เมื่อกี้เราทึ่งกับสะพานมองข้างบนใช่ไหม
ใช่ใช่
ตอนนี้พี่โต๊ดอะทึ่งกับสะพานจำลองของน้องๆ Kid Ranger มากๆเลย เย้ โอ้ย
Kid Ranger
เชื่อหรือไม่ว่าเส้นสปาเกตตี้ที่หักง่ายแบบนี้ สามารถเอาไปสร้างสะพานที่รับน้ำหนักอิฐก้อนขนาดนี้ได้ มาลองดูกัน เป็นไปได้จริงๆ โครงสร้างพื้นฐานของสะพานทุกชนิดต้องประกอบด้วยส่วนสำคัญ2ส่วน คือส่วนรับน้ำหนักและส่วนกระจายน้ำหนัก สะพานสปาเกตตี้ที่เราทำนี้ก็เหมือนกับโครงสร้างของสะพานมอญที่เรียกว่าสะพานแบบคาน สะพานแบบคานจะมีคานคอยรับและกระจายน้ำหนักทั้งหมดของสะพานไปยังเสาแต่ละต้นที่ด้านล่าง ซึ่งสะพานคานแบบนี้จะต้องมีจำนวนและระยะห่างของเสาที่เหมาะสมกับคานจะทำให้สะพานนี้มีความแข็งแรงรับน้ำหนักได้มาก ด้วยความฉลาดของมนุษย์เรายังสร้างสะพานได้อีกหลายแบบ เช่นสะพานแบบโครง สะพานโค้ง สะพานแขวนที่ต่างก็มีส่วนรับและกระจายน้ำหนักเหมือนกัน สะพานแบบโครงอาศัยการรวมตัวกันของโครง นั่นคือคานตรง3แท่ง ต่อกันเป็นรูปสามเหลี่ยม ซึ่งจะรับและถ่ายแรงกันอย่างสมดุลอยู่ภายในแต่ละโครง และเมื่อนำโครงหลายๆชุดมาต่อเป็นโครงล่างสะพาน ก็ได้สะพานที่แข็งแรงไม่บิดแอน ส่วนสะพานโค้งเมื่อมีน้ำหนักกดที่ตัวสะพาน คานโค้งด้านบนจะช่วยพยุงตัวสะพานเอาไว้ น้ำหนักก็จะกระจายไปตามความโค้งของโครงสะพานเช่นกัน และถ้าเป็นสะพานขึง น้ำหนักบนสะพานจะดึงสายเคเบิลและถูกถ่ายไปยังจุดที่ยึดสายเคเบิลหลักไว้ ส่วนเสาตรงกลางทั้งสองจะเป็นตัวรับน้ำหนักของสะพานนั่นเอง ด้วยการใช้สายเคเบิลในการช่วยถ่ายน้ำหนักจากพื้นสะพานนี้เองทำให้สามารถขยายช่วงข้ามให้ยาวออกไปได้ มาลุ้นและคิดกันต่อว่ายังมีสะพานรูปแบบอื่นอีกหรือเปล่า และมันทำงานยังไงกันนะ ลองคิดกันดูนะ เรนเจอร์
เห็นว่าสะพานนี้เนี่ยมีอายุประมาณ 30 กว่าปีแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
โอ้ยดูแบบแข็งแรงแล้วก็แบบคงทนมากเลยเนาะ แต่ว่าสะพานนี้เนี่ยแบบเคยต้องซ่อมบ้างไหมครับ
คือจริงๆซ่อม3ครั้ง
3ครั้ง
แต่ว่าขาด2ครั้ง ครั้งแรกเนี่ยคือพอเราสร้างสะพานไม้เนี่ยเสร็จปุ๊บ
ครับ
หลวงพ่ออุตมะเนี่ยท่านให้รถวิ่งรถยนต์นี่แหละค่ะวิ่ง พอรถยนต์บรรทุกของหนักๆสะพานก็จะรับน้ำหนักไม่ไหว มันก็เลย ขาดตรงร่องแม่น้ำเดิมครั้งที่2เนี่ยเราซ่อมแซมทั้งสายเลยค่ะคือซ่อมแซมทั้งหมดเลยแต่ว่าเสาเนี่ยยังคงเดิมแต่พอมาปี56 น้ำป่าไหลหลาก
ครับ
สะพานขาดอีกรอบนึง ค่ะ
น้ำป่าไหลหลากนี่จะมาจากทางนี้หรือเปล่าครับ
ด้านนี้เลยค่ะอันนี้จะเป็นต้นน้ำด้วยค่ะ
อย่างนี้คือน้ำป่าไหลมาแบบแรงขนาดนี้เนี่ยครับก็จะทำมีโอกาสที่จะทำให้สะพานไม้เนี่ยพังได้
ใช่ค่ะ
อย่างนี้ถ้าเกิดว่าเป็นพวกเราเราจะป้องกันไงดีอะ
นั่นสิ
เราจะทำไงดี แล้วเราจะสร้างสะพานยังไงดีอ่ะ
ลองสร้างอย่างอื่นที่ไม่ใช่สะพานไหม
เราสร้างตัวชะลอน้ำกันไหม
ก็ได้น่าจะดีนะ
นั่นน่ะ
สร้างแถวๆตรงนู้นอ่ะ
ตรงนู้นได้ไหม
เราต้องสร้างไกลๆเลยเพื่อน้ำจะได้แบบว่าชะลอ
ไม่ต้องมาถึงสะพาน
จะได้ลดความแรงด้วย
ใช่แล้วเราสร้างกี่อันดีล่ะ ลองคิดดิ
เอาเป็นแถวไหมแบบแถว
แบบนั้นก็ได้เนอะใช่โอเค
งั้นเราไปทดลองกับสะพานจำลองของเรากันดีกว่าไปกันเลย
ไปเลยไปเลย
ชึบ หลังจากที่น้องๆมองเห็นปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคตหากมีน้ำป่าไหลหลากผ่านเข้ามาจะทำยังไงไม่ให้สะพานล้มเหมือนในอดีตเพื่อนๆเรนเจอร์จะแก้ปัญหานี้อย่างไรตามไปดูกันดีกว่า
เดี๋ยวเราต้องเอาสะพานจำลองเราไปจมน้ำใช่ไหมจะใช้อะไร
ใช้ฟองน้ำก่อนเลยตัวละ
ทำเป็นอย่างเงี้ยค่ะอย่างเงี้ยตะข่ายตะข่ายตะข่ายได้ป่ะคะ
ใช่
แต่เราต้องทำสะพานจำลองของเราให้แข็งแรงก่อน
ใช่เราเอากระดาษมาก็ได้เพราะว่ากระดาษหรือไม้ก็ได้
กาวไหม
ใช่เอางี้เราก็วาดสะพานก่อนเลยอันนี้เป็นตะข่ายก่อนตะข่ายก่อน ตรงนี้เราก็ต้องใส่หินด้วยเพื่อว่าหินเนี่ย
มันจะไม่ปลิวไปมันจะไม่ลอย
ใช่ก็คือมันจะไม่ลอยตามน้ำก็คือเอาหินเนี่ยฝังลงไปในดิน
ข่ายมันตั้งไม่ได้นะ
ใช่
หรือเอาอย่างนี้ไหม
ยังไงคะ
ตะข่ายอ่ะมันเป็นแบบนี้ใช่ไหม
ค่ะใช่
เราเอาไม้เนี่ย ร้อยเสียบแบบ
เนี่ยเหรอ
เสียบเอาไว้แล้ว
เสียบให้มันตั้งได้ป่ะคะ
ก็ได้
เอาไว้ตั้งได้
แต่ต้องมีตัวยันด้วยดิ
มันชะลอนิดนึงไหมคะ
ใช่
ฟองน้ำไว้
ฟองน้ำข้างหลัง
ไว้
ไว้แบบกันเวลา
ด้านนี้ด้วยไหมคะด้านนี้
ด้วย
มันจะได้กันด้านข้างด้วย
แต่ว่าเราต้องมีหินด้วย
ใช่
เพื่อป้องกันว่าถ้าเกิดว่ามันหลุดไป ก็ประมาณนี้ก็พอค่ะ
วางไว้ใช่ไหม
วางเรียงไว้ข้างหลังล่ะ
โอเค
ตรงข้างบนฟองน้ำอะค่ะ ตรงข้างบนด้วยค่ะ
มันก็แข็งแรงแล้วนะ
แต่ว่าเราต้อง
ไม่แต่ข้างบนนะคะตรงไม้ไอติมอะค่ะ
มันจะหลุด
ใช้ปืนกาวไหม
ได้ โอเคเราลงมือเลยไหม
เริ่มเลย
เดี๋ยวพี่ช่วยตัดฟองน้ำให้
เฮ้ยเราลองเอามาออกมาหมดเลยก่อนดีไหมอ่ะแล้วก็คือ
เราก็จัดใหม่ไหมอะ โอเค
ตัด
ตรงใช่ไหม
ต้อง
ประมาณนี้เหรอ
เอาเข้ามาหน่อย
มันก็ตัด
เข้ามาหน่อย
เอาละ
พวกเรา Kid Ranger จะป้องกันปัญหาน้ำป่าไหลหลากที่อาจจะมาทำลายสะพานนี้ โดยการสร้างที่ชะลอน้ำพี่อรัญญาบอกมาว่า น้ำป่าไหลหลากนี้รุนแรงและจะพัดพาพวกกิ่งไม้ ต้นไม้ และเศษตะกอนอื่นๆมาด้วย พวกเราเลยใช้ตะข่ายในการกันเศษตะกอนใหญ่ๆก่อน โดยใช้ไม้เสียบลูกชิ้น สอดเข้าไปในตะข่าย เพื่อเป็นการตั้งตะข่ายไว้กับที่ เราก็จะได้ที่ชะลอน้ำชั้นที่หนึ่ง
แข็งแรงมาก
เราจะทำกี่อัน
กาวแข็งแล้วแข็ง
เราจะทำไอเนี่ยสี่อัน
แข็ง
เรา
แบบนี้เลยไหมคะ
ใช่ใช่ใช่แต่ว่าเราต้องหาไม้เกี่ยวนี่เอาไปเลยหลายๆอันเลย
และเราก็จะทำที่ชะลอน้ำชั้นที่2ด้วยที่จะกันพวกตะกอนเล็กๆ โดยใช้โฟมติดกับตะข่าย วิธียึดก็ใช้แบบเดียวกันกับอันที่หนึ่ง
ไปเดี๋ยวเราไปลองกัน
โอเค
ทดสอบ
ไปนะคะ
ค่อยๆนะไปเราเอาไอ้นี่ปักก่อนปักลงไปลึกๆเลย
ได้ไหม
ได้อยู่ โอเคค่ะ
โอเคแล้วก็
ปักไปเลย
ปักเอาไม้ปัก
อันนี้คือปักดินแล้วใช่ไหม
ใช่ใช่ลองสร้างคลื่นดิ
อุ้ยสองสาม
ได้ไหม
เราต้องทำให้มันแข็งแรงกว่านี้เพราะว่าไม้มันจะหลุด
ไปเลย
เฮ้ย ตามแบบของเราต้องมีหินด้วยนี่
เออใช่
ใช่ใช่ใช่
โอ้ยเนี่ย
อย่างนี้เนาะ
ประมาณนี้ก็ได้
โอเค
ก็ได้
อึ๊บ
ได้ป่ะคะ
ได้เพราะมันมาจากที่สูง
มาที่ช่วย 1 2 3
เราต้องทำให้มันแข็งแรงขึ้น
ใช่
ทุกคนช่วยเอาไม้ไปปักค้ำกับติดกับดินให้หน่อย ที่เหมือนสะพานอ่ะที่มันมีค้ำข้างๆอ่ะ
เมื่อเราลองทดลองสาดน้ำไปที่ชะลอน้ำแล้วมันยังไม่แข็งแรงพอ พวกเราจึงนำไม้เสียบลูกชิ้นมาค้ำไว้ โดยใช้หลักการเดียวกับที่ใช้ไม้ค้ำสะพานมอญ
พี่กันน้ำลง
ได้
อุ้ยเซ
ได้เซเล็กน้อย
โอ้โห ต่อไปเรามาทดสอบกันดีกว่าว่าสะพานของน้องๆเนี่ยจะสามารถทนต่อแรงน้ำเมื่อมีน้ำป่าไหลหลากเข้ามาซัดได้หรือไม่ พร้อมไหม
พร้อม
มันต้องอย่างนี้สิ หนึ่ง สอง สาม
จะรอดไหมจะรอดไหม เย้เย้
เฮ้ยโอ้โหสุดยอดมาก มันทำมาได้ สุดยอดสุดยอด นี่คือไอเดียเจ๋งๆของเหล่า Kid Rangers ที่ช่วยออกแบบสร้างอุปกรณ์ซับแรงน้ำที่แข็งแกร่งทนต่อแรงน้ำที่ไหลเชี่ยวและสิ่งที่จะลอยน้ำมากระแทกได้ถ้านำความคิดนี้ไปต่อยอดให้ดีอาจจะนำไปใช้กับสะพานมอญของจริงเลยก็ได้สุดยอดไปเลย แนวคิดของน้องๆ Rangers เริ่มจากการเสริมความแข็งแรงให้สะพานก่อน น้องๆใช้กาวร้อนติดไม้แต่ละชิ้นให้แน่นหนามากขึ้นจากนั้นจึงสร้างสิ่งประดิษฐ์ที่จะช่วยชะลอความแรงของน้ำและท่อนไม้ที่ไหลมา ชั้นที่ 1 และ 2 ใช้ตะแกรงตะข่ายปักลงดินเพื่อช่วยกั้นไม่ให้ไม้ขนาดใหญ่ไหลผ่านได้ ส่วนชั้นที่ 3 ใช้ฟองน้ำพันด้วยตาข่ายแล้วยัดหินลงไปฟองน้ำจะช่วยดูดซับแรงน้ำก่อนจะถึงตัวสะพานแต่หลังจากทดลองครั้งแรกอุปกรณ์ซับแรงน้ำของน้องๆลอยไปกับน้ำเพราะมีน้ำหนักเบาเกินไป น้องๆจึงแก้ไขโดยใช้สิ่งที่เรียนรู้จากการทำสะพานคือการค้ำยันน้องๆนำไม้มาปักค้ำที่ด้านหลังคราวนี้นอกจากจะได้สะพานที่แข็งแรงแล้วยังมีสิ่งประดิษฐ์ซับแรงน้ำที่ยังแข็งแรงอีกด้วยแม้น้ำจะมาแรงแค่ไหนก็ยังปกป้องสะพานของเราไว้ได้ยอดเยี่ยมครับ
Kid Ranger
อยากได้ลายอื่นด้วย สะพานมอญสัญลักษณ์แห่งสังขละบุรีจังหวัดกาญจนบุรีจากแนวคิดทางหลักวิศวกรรมกับความสามัคคีของคนในชุมชนกลายเป็นสะพานแห่งศรัทธาที่แข็งแรงมั่นคงอยู่คู่กับวิถีชีวิตของชาวไทยเชื้อสายมอญสืบต่อไป และนี่คือปฏิบัติการสนุกที่เกิดขึ้นจากความคิดอันยอดเยี่ยมของน้องๆ ที่พี่โต๊ดเองเนี่ยยังทึ่งและชื่นชมมากๆ และคราวหน้าเราจะไปบุกตะลุยค้น และผนึกกำลังคิดเรื่องสนุกที่ไหนกันอีก อย่าพลาดถ้าน้องๆก็อยากเป็น Kid Ranger ปฏิบัติการเด็กช่างคิด เย้
คำถามท้ายรายการวันนี้ ยังมีสะพานรูปแบบอื่นอีกหรือเปล่า และมันทำงานยังไงกันนะ ส่งคำตอบเข้ามาได้ที่ Facebook Fanpage ของรายการ Kid Rangers คำตอบที่โดนใจ และได้รับคัดเลือกจากทางรายการ 3 คน จะได้รับรางวัลเป็นหมวก Kid Rangers ไปใส่ให้เท่สุดๆกันไปเลย ไปสนุกกันต่อที่ Kid Rangers Fanpage ด้วยนะ มีเรื่องเจ๋งๆ รออยู่ทุกวันเลย
คิด Ranger พวกเราชอบคิด Ranger เราชอบค้นหา Kid Ranger มาลุยกันไป ลุยกันไปไม่รอช้า Kid Ranger มาพวกเรา Kid Ranger อย่ารอช้า Kid Ranger ไปด้วยกัน Kid Ranger Kid Ranger พวกเราชอบคิด Ranger เราชอบค้นหา Kid Ranger มาลุยกันไป ลุยกันไปไม่รอช้า Kid Ranger มาพวกเรา Kid Ranger อย่ารอช้า Kid Ranger ไปด้วยกัน Kid Ranger